ในปี 2026 ที่จะถึงนี้นะครับ ภาพของวงการ AI ที่เรารู้จักกันกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลย ยุคที่เราตื่นเต้นกับความสามารถใหม่ ๆ ของมันกำลังจะจบลงแล้วล่ะครับ แล้วเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่บอกเลยว่าสำคัญกว่ามากๆ นั่นก็คือยุคแห่งความรับผิดชอบครับ
ทางสถาบัน AI ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดหรือที่รู้จักกันในชื่อ Stanford HAI เนี่ยเขาสรุปการเปลี่ยนแปลงนี้ได้แบบคมกริบเลยนะครับ เขาบอกว่า จากนี้ไปเนี่ยมันไม่ใช่ยุคของการโห่ร้องยินดีกับศักยภาพ หรือสิ่งที่ AI อาจจะทำได้อีกต่อไปแล้ว แต่เรากำลังเข้าสู่ยุคของการประเมินผลอย่างจริงจัง ว่าสิ่งที่มันทำออกมาเนี่ยมันดีจริงไหมในโลกความเป็นจริง
และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย คำถามมันเลยไม่ใช่แค่ว่า AI ทำได้ไหมอีกต่อไป แต่กลายเป็นว่า เราจะเชื่อถือมันได้ยังไง นี่คือความท้าทายหลักเลยนะครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของ AI ในปี 2026 แล้วก็ปีต่อๆไปด้วย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ เริ่มตั้งแต่การที่ AI ต้องเผชิญหน้ากับความจริง ไปดูวิกฤตความเชื่อมั่นที่กำลังก่อตัวขึ้น กฎกติกาใหม่ๆ ที่กำลังจะตามมา แล้วก็มองไปข้างหน้าว่าความไว้วางใจเนี่ยจะกลายเป็นความได้เปรียบทางธุรกิจได้ยังไง และสุดท้าย ภาพของความร่วมมือระหว่างมนุษย์กับ AI จะเป็นแบบไหน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย การตรวจสอบความจริงของ AI คือมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมองข้ามกระแสความฮือฮา แล้วหันมาเผชิญหน้ากับความจริงกันสักที
ถ้าใครอยู่ในวงการเทคโนโลยีจะคุ้นเคยกับคำว่า move fast and break things หรือเคลื่อนที่เร็วและทำลายสิ่งต่างๆ ใช่ไหมครับ บอกเลยว่ายุคนั้นกำลังจะจบลงแล้วครับ แล้วมันกำลังจะถูกแทนที่ด้วยแนวคิดใหม่ คือเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด และสร้างความไว้วางใจ ซึ่งการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการพัฒนา AI ในยุคต่อไป คือตอนนี้เนี่ยนะครับทั้งภาคธุรกิจแล้วก็สังคมโดยรวม เขาไม่ได้มองหาแค่ว่า AI ทำอะไรเจ๋งๆ ได้บ้าง แต่เขากำลังมองหาผลตอบแทนจากการลงทุน หรือ ROI ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่การสาธิตที่ดูว้าวอีกต่อไป แต่ต้องเป็นผลลัพธ์ที่วัดผลได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน หรือว่าการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ก็ตาม คำถามคือ แล้วอะไรล่ะ ที่มันผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ คำตอบก็คือ วิกฤตความเชื่อมั่นที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงเลยครับ
คือความเชื่อมั่นเนี่ยมันกำลังถูกทำลายลงจากหลายทางมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลส่วนตัวของเรา ที่ถูกเอาไปใช้เทรน AI โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ AI สร้างงานศิลปะออกมา แต่กลับไปละเมิดลิขสิทธิ์ของศิลปินตัวจริง แล้วก็ยังมีเรื่องของอคติในระบบอีก ที่อาจจะทำให้คนบางกลุ่มถูกปฏิเสธสินเชื่ออย่างไม่เป็นธรรม ไปจนถึงเรื่องน่ากลัวอย่าง Deepfake ที่ใช้สร้างข่าวปลอมทางการเมือง คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราอีกต่อไปแล้วนะครับ
และหนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ ปัญหาที่เรียกว่ากล่องดำหรือ black box ครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าสมมุติ AI ปฏิเสธคำขอสินเชื่อของเรา แต่ไม่มีใครเลย ไม่มีใครสักคนที่จะอธิบายได้ว่าทำไม นี่แหละครับคือความทึบแสงที่มันบั่นทอนความไว้วางใจ และมันเป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้เลยในระบบที่มันมีความสำคัญขนาดนี้
ดังนั้นเพื่อที่จะทลายกำแพงกล่องดำที่ว่านี้ เทคโนโลยีที่เรียกว่า Explainable AI หรือ XAI จึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ภายในปี 2026 เนี่ย มันจะไม่ใช่แค่ทางเลือกสวยๆ อีกต่อไปนะ แต่จะกลายเป็นมาตรฐานที่ทุกระบบต้องมี เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบและทำความเข้าใจได้ว่า AI มันตัดสินใจจากอะไร ซึ่งนี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างความเชื่อมั่นเลยครับ
และแน่นอนครับ เมื่อความเชื่อมั่นถูกทำลายลง สิ่งที่ตามมาก็คือการเข้ามาของกฎกติกาใหม่ๆ แรงกดดันจากสังคมนี่แหละครับ ที่กำลังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับกฎหมาย
ในปี 2026 นะครับ เราจะได้เห็นการขีดเส้นแดงที่ชัดเจนมาก ๆ มันไม่ใช่แค่การออกมาพูดสวย ๆ หรือประกาศเจตนารมณ์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือยุคของการบังคับใช้กฎหมาย AI อย่างจริงจังทั่วโลกเลยครับ
กฎหมายที่ชื่อว่า EU AI Act เนี่ยถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ คาดกันว่าจะเริ่มบังคับใช้ภายในปี 2026 และผลของมันเนี่ยจะไม่ได้อยู่แค่ในยุโรปเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนมาตรฐานทองคำที่ประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกต้องจับตาดูแล้วก็ต้องปรับตัวตามอย่างแน่นอน
แล้วตัวเลขนี้ล่ะครับ 20%มันคืออะไร คือทาง Forrester เขาคาดการณ์เอาไว้นะคะว่า คดีฟ้องร้องแบบกลุ่มที่เกี่ยวกับความผิดพลาดของ AI หรือการที่ AI ละเมิดความเป็นส่วนตัวเนี่ย จะพุ่งสูงขึ้นถึง 20%เลยทีเดียว นี่มันคือความเสี่ยงมหาศาลเลยนะครับ ทั้งในแง่ของเงินแล้วก็ชื่อเสียงที่ไม่มีบริษัทไหนอยากจะเจอแน่ ๆ ด้วยแรงกดดันจากทั้งกฎหมายและสังคมแบบนี้นะครับ องค์กรต่างๆ ก็เลยจำเป็นต้องสร้างกรอบการกำกับดูแล AI ที่มันแข็งแกร่งขึ้นมา เริ่มตั้งแต่ต้องสร้างความโปร่งใสในกระบวนการทำงาน ต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยว่า ใครคือผู้รับผิดชอบ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา ต้องมีมนุษย์คอยกำกับดูแลการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ต้องตรวจสอบระบบอยู่เสมอเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมครับ
แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่งล่ะครับ จะเป็นยังไงถ้าความรับผิดชอบพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ต้นทุนที่ต้องจ่าย แต่กลับเป็นความได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการแข่งขันทางธุรกิจ
ในเศรษฐกิจยุคใหม่นี้นะครับ ความไว้วางใจอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสกุลเงินที่มีค่าที่สุดเลยก็ว่าได้ บริษัทไหนที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า AI ของตัวเองโปร่งใส ปลอดภัย แล้วก็เป็นธรรม บริษัทนั้นแหละครับ ที่จะชนะใจลูกค้าและนักลงทุนได้ ในขณะที่บริษัทที่ไม่ใส่ใจเรื่องนี้ ก็จะค่อยๆ ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
การเปลี่ยนแปลงนี้ยังทำให้เกิดตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนะครับ อย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญด้านจริยธรรม AI ที่คอยให้คำแนะนำ นักวิเคราะห์นโยบายที่ช่วยให้บริษัททำตามกฎหมาย ไปจนถึงผู้ตรวจสอบโมเดล AI ที่คอยจับตาดูอคติต่างๆ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะคะว่า ความเชี่ยวชาญด้านความรับผิดชอบเนี่ยได้กลายเป็นเส้นทางอาชีพที่สำคัญไปเรียบร้อยแล้ว
เอาละครับ เมื่อเราวางรากฐานของความรับผิดชอบได้แข็งแกร่งแล้ว อนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI จะเป็นอย่างไรต่อไป มาดูกันในส่วนสุดท้ายนี้เลยครับ
บทบาทของ AI กำลังมีวิวัฒนาการครั้งใหญ่อย่างแท้จริงเลยครับ จากเดิมที่เรามองมันเป็นแค่เครื่องมือที่เราสั่งให้มันทำอะไรมันก็ทำ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีม ที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา ช่วยเราคิดวิเคราะห์ และเสริมความสามารถของเราให้ไปได้ไกลยิ่งกว่าเดิม แนวคิดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ อนาคตมันไม่ใช่เรื่องที่ว่า AI จะมาแทนที่เรา แต่เป็นเรื่องที่ AI จะเข้ามาขยายขีดความสามารถของเราทำให้เราทำในสิ่งที่ไม่เคยทำได้มาก่อนต่างหาก
และนี่คือภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริงครับ ลองจินตนาการถึง AI ที่ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยนะครับ แต่เป็นเพื่อนคู่คิดที่ไว้ใจได้ ที่สามารถเติบโตและเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับเราได้
และสุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องตระหนักร่วมกันก็คือ ในยุคแห่งความรับผิดชอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ความไว้วางใจมันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เสริมของ AI อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือแก่นของตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลย ดังนั้นคำถามสำคัญที่สุดในวันนี้อาจจะไม่ใช่ว่าเราจะสร้าง AI ที่ฉลาดขึ้นได้ยังไง แต่เป็นคำถามที่ว่าเราพร้อมแล้วหรือยังที่จะสร้าง AI ที่เราทุกคนสามารถไว้วางใจได้อย่างแท้จริง